เอาข้าวหอมมะลิมาปลูกบนพื้นที่บนพื้นที่โคก ถ้าถ้าหันไปทางซ้ายเนี่ยนะครับลองลองหันโทรศัพท์ไปดูมันจะเป็น เป็นไร่มันสำปะหลัง นะครับไร่มันสำปะหลังแต่แต่ตรงนี้ก็คือผมก็เอาเอาพื้นที่ระดับเดียวกับมันสำปะหลังมาทำข้าวหอมมะลิ ก็ หลังจากที่ที่ลองทำนะครับลองทำดู ประมาณว่า จะทดลองว่ามันจะใช้ได้ไหมแล้วปุ๋ยปุ๋ยที่ใช้อ่ะก็คือปุ๋ยตัวนี้นะครับยูโอนิกผมเอารองพื้น รองพื้นครั้งหนึ่งเสร็จหลังจากนั้นก็ ก็ดำแห้งๆอย่างในภาพนะผมดำแห้งๆอย่างนั้นนะครับดำแห้งๆอย่างนั้นก็บนพื้นแบบพื้นผิวปกติ แรกๆก็เหลืองๆเหมือนของชาวบ้านเขาแต่พอเริ่มเริ่มมีฝนตกมาปล่อยๆบ้างนะครับก็โตมาขนาดนี้นะครับ ดำต้นเดียวแต่ตอนนี้มันก็แตกกอมาประมาณ สิบสาม สิบสี่ ต้นนะครับดำอยู่แค่ต้นเดียวแต่ว่าแตกกอออกมา สิบสาม สิบสี่ ต้นถ้าเทียบกับแปลงอื่นๆรอบๆกันนะครับ รอบๆกันนี้ก็จะห่างกันกันเยอะมากเยอะมากนะครับเพราะว่าข้าวที่ที่ไปเห็นมาเนี่ย จะจะไม่งามขนาดนี้นะครับ เอาเป็นว่าตั้งแต่เริ่มดำมาไม่มีน้ำนะครับไม่มีน้ำ ที่พื้นนี่มามาดูสังเกตดูดูได้นะครับเหยียบลงไปไม่มีรอยไม่มีน้ำนะครับเอาให้เห็นชัดๆก็คือมันไม่มีน้ำ นะครับมันเป็นพื้นแห้งอย่างนี้เป็นพื้นแห้งอย่างนี้ตลอดไม่ไม่ไม่มีน้ำหลังจากนั้นก็พอฝนตกเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็หว่านด้วย ด้วยตัวเนี้ยนะครับยูโอนิกครั้งหนึ่งแล้วก็ฉีดชุดบำรุงปกตินะครับฉีดฉีดชุดบำรุงปกติสองครั้งนะครับก็รักษาโรคนิดนึงก็ได้อย่างที่เห็น นะครับได้อย่างที่เห็นก็ เกินความพอใจครับเอาเป็นว่าเกินความพอใจไม่ไม่ ไม่คาดคิดว่าจะมาได้ขนาดนี้ <laughs> เอาพูดตรงๆไม่คาดคิดว่าจะมาได้ขนาดนี้นะครับเกินความพอใจ เนาะก็ทำทำนาบนโคกนะครับ ไม่เคยมีน้ำขังไม่ไม่มีการปิดน้ำไม่มีการอะไรทั้งสิ้นธรรมชาติล้วนๆนะครับ